ผมเป็นแค่ยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่พยายามทำงานเพื่อครอบครัวเท่านั้น ผมเองก็เคยอ่านมังงะอยู่นะ ไอเรื่องข้ามโลกอะไรแบบเนี้ย ผมเลยคิดว่า มันจะเป็นยังไง ถ้ามันเกิดขึ้นกับผม แม่งเป็นจริงซะงั้น
คุณตายห่าไปแล้ว
ประตูนี้ก็ไว้กันซอมบี้นะครับ ก็เป็นระบบความรักษาการปลอดภัยนะครับ แบบใหม่ที่น้องบอกว่าพี่แบบนี้มันเจ๋งนะครับ นี่ก็เป็นแตงโมนะครับ ก็ผมก็ปลูกแตงโมไว้ทั่วเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ น้องบอกให้เว้นไว้ช่องหนึ่งนะครับ ผมก็เว้นแล้ว แล้วก็ให้น้ำไหลผ่านนะครับ มันก็ แตงโมจะได้เกิดได้นะ เห็นไหมเกิดแล้วนะครับ โอเคก็อย่างที่บอกนะครับ น้องบอกปักไฟหน่อยนะครับก็ ผมก็ปักแล้วนะครับ ก็ นี่เลยยังไงก็ มอนก็ไม่น่าจะเกิดนะครับ ก็ปักไว้ทั่วนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ พอปักเยอะๆแล้วมอนก็ไม่เกิด โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปตัดขนแกะกัน เราจะได้แบบว่าเอามาทำเตียงนะครับ แล้วน้องบอกว่าพี่ลองไปนอนใน Nether ดูนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บขนแกะก่อนนะครับ ทำไมหลุดช้าจังอะ โอเค ได้ขนแกะกี่อันแล้ว2อันนะครับ เดี๋ยวได้สัก3อัน ก็จะมีที่ทิ้งขยะนะครับ ก็แบบว่าเรา ไม่อยากได้อะไรแล้วก็ทิ้ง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 ไปนะครับ ประมาณนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นเตาเผานะครับ ก็น้องบอกว่าเราสามารถเผาท่อนไม้แบบนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ถ่าน เกิดผมก็เผานะครับ เฮ้ยตัวอะไรอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไร เสือเหรอ ว้าวน่ารักจัง เลี้ยงมันได้ไหมเนี่ยโอ้มันวิ่งหนีนะครับ โอเค หาลาวาต่อนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขุดแป๊บหนึ่งนะครับ เกิด น้องบอกให้ใช้ดาบนะครับเกิดไม่รู้ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ เกิดประมาณนั้น รู้สึกจะลึกแฮะหิวอีกแล้ว หาอะไรกินแป๊บนะครับ ว้าวว้าวเจอแล้วนะครับลาวาก็รีบตักนะครับ แย่ละ
คุณตายห่าไปแล้ว
おかえりなさいませ、ご主人様。おかえりなさいませ、お嬢様。おかえりなさいませ、ご主人様。おかえりなさいませ、お嬢様。
お帰りなさいませ、ご主人様。
ランチキたっぷりオムライス。
おいしくなれ、もいもい。
แย่ละ
คุณตายห่าไปแล้ว
อะไรวะเนี่ย ฮะ ปืนเหรอ ปืนเลยวะ อ่ะฮะอะไรวะเนี่ยมีดเหรอ โอเคเยี่ยม อ๋อลูกซอง เยี่ยม
งานนี้มันนะมึง